สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ ที่ทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากให้ทุกคนมาดูชีวิตการเป็นอยู่ของ ผู้หญิงไทยเรานะคะ ที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวที่ต่างแดนนะคะ ว่าการดำรงชีวิตเขาอยู่กันยังไง มีลูกมีเต้าแล้วเขาอยู่กันยังไง สุขทุกข์เป็นยังไง ก็อยากนำเสนออีกด้านหนึ่งที่บางครั้งก็มีความสุขนะคะ ส่วนมากจะนำเสนอในการเวลาเราไปเที่ยวหรือการดำรงชีวิตหรือสภาพแวดล้อมอากาศนะคะ ดู คลายเครียด ที่จริงก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะเหงา <laughs> เหงาหา เรื่องทำให้ชีวิตมีสีสันบ้างนะคะ เพราะว่า มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็เหงาเนาะ เราก็ต้องการ เพื่อน คลายเหงา ก็มาดูชีวิต ของผู้หญิงไทย ลูกครึ่งไทย สามีอังกฤษนะคะ ดูว่าเป็นยังไง ชีวิตแต่ละวันปวดหัวไหม สนุกมากไหม เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตกไทยบ้าง อีสานบ้าง อังกฤษบ้าง ก็ ยังไม่นี่นะคะ ยังไม่เก่ง ยังมั่วๆไปเลยนะคะ <laughs> แล้วยังไงก็มาติดตามดูนะคะ ว่าชีวิตแม่บ้านไทยเราเป็นไงบ้างนะคะ แต่ละคนเหมือนกันไหมนะคะ สวัสดีค่ะ